สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ช่อง Oumttp ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ทุกคนน่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วนะคะ ว่ามาแต่งหน้าตรุษจีนนั่นเองเนอะเพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้แบบว่าตรุษจีนแล้วด้วยเนอะวันที่ถ่ายก็แบบอีกไม่กี่วันก็ถึงตรุษจีนแล้วด้วยความที่แบบตรุษจีนเนอะเราก็จะต้องมาแต่งหน้ากันสักนิดนึงเนอะครั้งนี้ที่แต่งเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ได้ดีมากนะคะ ก็อาจจะมีความแปลกๆบ้างทุกคนก็ไปปรับเอาแล้วแต่ทุกคนชอบนะคะตรงนี้ก็จะเหมือนให้ทุกคนเนี่ยไปแต่งหน้าต้อนรับตรุษจีนเนอะเพื่อแบบว่าไปอ้อนญาติๆว่าแบบขออังเปาหน่อยขอแต๊ะเอียหน่อย เพราะว่าไม่มีเงินแล้ว <laughs> อะไรแบบนี้ซึ่งอุ้มก็จะไปอ้อนคุณแม่และญาติทั้งหลายของอุ้มอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันดีกว่าค่ะแรกคือเราจะต้องลงเจ้าตัวครีมบำรุงก่อนเนาะเพราะว่าอุ้มเป็นคนที่หน้าแห้งมากๆแบบมากๆ ก็คืออุ้มจะพูดว่าแบบพอมันเพิ่มช่วงตรุษจีนใช่ป่ะเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราจะได้เงินแล้วพอมันจะได้เงินอะเราก็รู้สึกเหมือนเราที่มีเงินอยู่แล้วเราก็จะเอาเงินตรงนั้นไปผลาญเพื่อรับอันใหม่ แล้วคืออุ้มก็เป็นอย่างนี้ทุกปีด้วยนะก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะเราจะทำการลงรองพื้นกันซึ่งรองพื้นของอุ้มนะอุ้มใช้สองตัวในการผสมคือมันจะมีตัวนี้ที่เป็นสีจันทร์กับ พออุ้มใช้แต่สีจันทร์ตอนแรกแล้วมันแบบว่าพอสักพักหนึ่งด้วยความที่กินคอลลาเจนอะผิวมันก็เลยสว่างขึ้นแล้วพอสว่างขึ้นตัวนี้มันก็เลยทำให้หน้าเหลืองก็เลยต้องใช้สองตัวนี้ผสมกันนะคะผิวมันถึงจะโอเค อ่ะรู้แล้วลืมหยิบอะไรคือลืมหยิบแปรง แปรงที่เอาไว้ลงรองพื้นอุ้มใช้แปรงนี้เพราะว่าคือตอนแรกอุ้มใช้ฟองน้ำใช่ป่ะแล้วก็คือไปอ่านมาเขาบอกว่าถ้าใช้ฟองน้ำอ่ะเหมือนมันจะจะยุบยุบตัว <laughs> รองพื้นไปด้วยก็เลยใช้แปรงแทนนะคะแล้วก็เขาบอกว่าใช้ถ้าใช้แปรงผิวมันจะเนียนกว่าด้วยให้ทาไปตามรูขุมขนของเรา ก็คือแก้มอ่ะต้องไปฝั่งนี้ตึ๊ดตึ๊ดคางก็คือลงสองข้างจมูกก็คือปัดทางแล้วก็ปึ๊ดแล้วหน้าผากก็ตึ๊ดตึ๊ดเออนั่นแหละทำแบบนี้มันจะทำให้ผิวเราเนียนขึ้นนะคะรองพื้นมันจะติดทนกว่าปกติอ่ะอืมที่อ่านเจนนะแต่ก็ไม่รู้จริงไหมแต่ก็ทำแบบนี้มาตลอด เห็นว่าสองข้างเนี่ยคือยังไม่ได้ทา <laughs> สีมันจะต่างนะฮะ ต่อไปนะคะเราก็จะลงตัวตัวคอนซีลเลอร์นี่คืออุ้มมาใช้ตัวนี้ ตัวนี้อุ้มชอบมากเพราะว่ามันปกปิดได้ดีแบบมากๆ นี้มาเราก็ใช้นิ้วเกลี่ย ต่อไปนะคะเราก็จะลงแป้งก็คือใช้แป้งชี นี่ซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักแบรนด์นี้กันนะคะ ก็ต่อไปนะคะเราจะเขียนคิ้ว ซึ่งอุ้มเป็นคนที่เขียนคิ้วโดยที่ใช้เป็นอายแชโดว์เขียน ซึ่งค่อนข้างเละแล้วตรงนี้ เพราะว่าเป็นคนที่ใช้พอใช้ที่เขาให้มาแล้วอะรู้สึกไม่ถูกโฉลกสักเท่าไหร่ แต่คือถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แต่ รู้สึกว่าตัวเองควรกันคิ้วได้แล้ว เพราะว่าคิ้วรกมาก โรงเรียนห้ามกันคิ้วนะคะ แต่ว่าก็มีคนกันอยู่ดี แล้วก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วที่เขาให้มานะคะ ก็คือใช้ของ ซิทูซิต นั่นเอง ทุกคนน่าจะรู้จักแบรนด์นี้จากช่องอุ้ม บ่อยเลยแหละ เพราะอุ้มลงหลายรอบมากเลยนะ คิ้วเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำอันมาลงตากัน ถ้าตรุษจีนนะคะ เราก็จะเน้นแบบว่าชมพูชมพูแดงๆอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งอุ้มก็จะลงสองตัวนี้ก่อนที่เป็นสีชมพูกับสีครีมครีมลงไปก่อน แล้วค่อยตามด้วยสีแดงอีก palette หนึ่ง เราจะทาตรงเปลือกตาก่อนนะคะ ตรงช่วงนี้ก่อน แล้วก็บล็อกลงมาข้างล่างตรงนี้ สุดเลย แล้วค่อยลงด้วยสีแดงมาอีกรอบหนึ่ง ตรงข้างล่างจะไม่ได้ทาสุดเนอะเพราะว่าจะใส่เป็น glitter อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า glitter ทับมันก็จะไม่เห็นอยู่ดีก็เลยเนี่ยไว้แค่นี้ นี่เห็นป่ะสองข้างมันจะแตกต่างกันตึ๊ดแล้วเราก็จะลงสีแดง ตัวนี้ในกล้องมันชมพูแต่คือตรงนี้มันสีแดงอะอย่างนี้นะคะ ก็คือทาตรงช่วงบริเวณตรงนี้ยาวมาถึงตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะลงเป็นเหมือนกรีดอายคืออุ้มเป็นคนที่กรีดด้วยตัวแท่งอายไลเนอร์เลยไม่ได้ เพราะว่ากรีดไม่เป็นนะคะ ก็เลยใช้เป็นเหมือนอายแชโดว์เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นการค่อยๆปัดให้มันดีขึ้น ใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มตัวนี้ที่จะหมดแล้วนะคะ นี่แล้วก็ลงมาข้างล่างนิดนึง เชือพองี้เสร็จใช่ไหมคะ อุ้มก็จะใช้เป็น cotton bud ในการเกลี่ยให้มันทั่วกันนะคะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเส้นแปลกๆ เห็นไหมมันก็จะมีความเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาลนิดหน่อย เสร็จแล้วเราจะลงเจ้าตัว glitter กันค่ะ ก็คือตัวอลิเชียนะคะ เพราะว่ามันวิงวิงดีแล้วก็น่ารักมากเนี่ยเลยดิ เราจะทาตรงช่วงประมาณหัวตาตรงแบบตรงนี้ ชึบ แล้วก็เกลี่ยนิดนึง เสร็จแล้วยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเรายังมีขนตาอีกอ่ะเราจะดัดขนตากัน ซึ่งของอุ้มจะใช้ด้วยการไฟแช็กกับอันนี้หล่นนะคะ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยของอุ้มก็คือได้มาจากที่ว่าไปดูคนอื่นเขามาด้วยบวกกับเวลาไปถ่ายงาน ก็คือจะเห็นเขาทำแบบนี้ feel มันก็จะเหมือนแบบเวลาเราดัดผมมาให้ให้มันแบบคงที่อ่ะเข้าใจไหมอืม นี่แล้วก็หล่นหล่นนิดเดียวพอเพราะว่ามันเป็น ตัวยางมันจะ ละลายได้นะคะ เห็นไหมมันจะมีความงอนแบบงอนขึ้นมา มันทำให้ตาเราดูโตด้วยเห็นว่าสองข้าง ต่อไปเราก็จะปัดมาสคาร่ากันค่ะ เห็นป่ะสองข้างคือนะมันจะทำเห็นความแตกต่างว่านี่คือยังไม่เสร็จ คือเนี่ยมันจะดูตาโตกว่า เหมือนเวลาเราถ้าเราไม่ดัดขนตาตาเรามันจะดูแบบปิด เข้าใจไหมอืม นี่ประมาณนี้ข้างนี้เห็นป่ะ มันก็จะมีความแตกต่างระหว่างสองข้าง เรามาแต่งอีกข้างกันดีกว่านะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตาสองข้างทุกคนก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างตอนแรกกับตอนนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้เห็นป่ะตามันจะดูโตถ้าเราดัดขนตานั่นแหละเดี๋ยวเรามาปัดแก้มกันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งใช้ตัวนี้ก็คือซื้อมานานมากๆ แล้วชอบสีมาก เนี่ยคือสีมันจะเป็นอย่างเงี้ย คือสีมันน่ารักมากทุกคน ก็คือของอุ้มจะปัดให้เป็นแบบนี้ เข้าใจใช่ไหม คือปัดแบบปกติเลย ปัดตรงจมูกด้วยนะคะ ให้มันจึ้งๆนิดนึง แล้วก็ค้างไว้นิดนึง ต่อไปเราจะทาปากกันนะคะ ซึ่งจะใช้เป็นของ U-Star ที่เป็นคอลเลกชันมินนี่นั่นเองนะคะ นี่ จะใช้ที่เป็น Liquid Lip อันนึงเนาะ แล้วก็จะใช้เป็นเนื้อซาตินด้วย แต่ว่าเนื้อซาตินเนี่ยจะเป็นสีแบบปี๊ดๆนิดนึง นี่ เจ้าตัวเนื้อ Liquid Lip เนี่ยจะเป็นสีออกชมพูชมพู เป็นการทาสองลินะคะ เราทาเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเกลี่ยให้มันทั่ว แล้วเราก็จะใช้ตัวลิปอื่นเข้ามาผสมนั่นเองค่ะ จะได้เข้ากับเทศกาลอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วปากนะคะ เราใช้เจ้าตัวลิปอลิเชียอีกรอบหนึ่งนะคะ ทาแล้วตัวนี้มันจะทำให้ปากเราดูชุ่มชื้นอะ เสร็จแล้วก็จะใส่ตัว gloss นั่นเอง ซึ่ง gloss เนี้ยอันเนี้ยก็คือแล้วแต่ทุกคนว่าจะใช้ยี่ห้อไหน อย่างสุดท้ายนะคะ เราจะลง glitter กันนั่นเอง ซึ่ง glitter เนี่ยอุ้มจะลงตรงบริเวณตรงตรงเนี้ย เข้าใจใช่ไหมตรงแบบตรงเนี้ยงึบๆอะตรงจมูกแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเราจะใช้ glitter จากอายแชโดว์ในการทาตรงปากเนาะ แล้วก็เกลี่ยๆนิดนึง แล้วก็ข้างล่างด้วย แล้วก็จมูกเราจะใช้เจ้าตัวเดิมเลยที่ทาบนตานะคะ แบบนิดเดียวพอแล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยเอา เห็นไหมมันปัง ยังไม่เสร็จ เราใช้ glitter ทั้งหมดสามอย่าง อันนี้มันจะเป็น glitter แบบบนหน้า ก็คืออลิชีเหมือนกันนะคะกำลังเล็งอยู่ว่าใช้อันไหนดีสองอันนี้ ซึ่งคิดว่าอาจจะใช้ตัวนี้ เพราะเป็นสีขาวแตะไปตรงหน้า ค่อยๆไล่ขึ้นนะคะ ค่อยๆแบบทีละนิดเนาะเพราะว่ามันเยอะมากเลย glitter คืออุ้มเป็นคนที่ชอบแต่ง glitter มากๆ คือถามทุกคนได้ไม่ว่าจะถ่ายรูปแต่งหน้าทุกอย่างจะต้องมี glitter ก็เลยถูกใจสำหรับคนที่ชอบ glitter แบบอุ้มมากๆเลยกันกระปุกนี้ นี่นะคะสองข้างเสร็จเรียบร้อย นิ่ง ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการแต่งหน้าตรุษจีนหนูก็จะออกแดงๆส้มๆชมพูชมพูนิดหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะให้ตามแบบว่าตามเทศกาลนั่นเองค่ะสำหรับใครจะแต่งตามแต่ว่าไม่ต้องเหมือนเป๊ะก็ได้ไปประยุกต์เอาเอาที่แบบว่าเข้ากับหน้าเราอะไรอย่างงี้ด้วยเพราะบางทีอุ้มก็แต่งเยอะไปอะไรเงี้ยเออถ้าตรงไหนแบบไม่ดียังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะเดี๋ยวอุ้มจะลองไปปรับดูนั่นเองนะคะว่าแบบเผื่อบางคนบอกว่าเออแต่งหน้าไปนะให้แต่งอ่อนลงหน่อยอะไรเงี้ยอุ้มจะปรับให้มันดีขึ้นแล้วก็ตรุษจีนนี้นะคะขอให้ได้อั่งเปาเยอะๆค่ะ หมายถึงอุ้มด้วยก็ได้ขอให้ได้เยอะๆ <laughs> ด้วยความที่ตรุษจีนเนอะก็จะแปลว่าปีใหม่ของคนจีนใช่ไหมก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีกับทุกคนนั่นเองนะคะก็ซินเจียหยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็ต้องรอดูกันแล้วเนาะไปแล้ว